ช่วงที่2ของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ ช่วงนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะ หลังจากที่อาจารย์แอนก็ได้สอนโหราศาสตร์ทางวิทยุมาสักพักหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนัก เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นวิชาที่ควรจะมานั่งเรียนนะคะ แล้วก็หลายๆท่านที่ ทั้งฟังพยากรณ์แล้วก็อยากจะรู้ดวงตัวเอง อยากจะรู้ความเป็นไปของบ้านเมือง แล้วก็ได้สั่งซื้อปฏิทินจากจอนพเคราะห์ไปก็ อยากจะให้อาจารย์เปิดสอนเป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งตอนนี้ก็มีแพลนเปิดสอนแล้วนะคะ คือเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมค่ะ ถึง 10 มิถุนายน ชื่อคอร์ส รู้ความเป็นไปของชีวิตกับโหราศาสตร์ 21 ชั่วโมง ทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาเรียน 21 ชั่วโมง ก็คือเสาร์อาทิตย์ที่ 19-20 พฤษภา เสาร์อาทิตย์ที่ 26-27 พฤษภา แล้วก็ครั้งที่3 ก็คือวันที่ 2 ที่ 3 มิถุนา ครั้งที่4 ก็คือ 9-10 มิถุนายนนะคะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยหลักสูตรมีระยะเวลา 21 ชั่วโมง เรียนตั้งแต่ 8 โมงถึงเที่ยงของเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นข่าวดีมากเลย คอร์สแบบนี้จะไม่มีอีกแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาถึงต้นปีเนี่ยอาจารย์แอนก็ได้ไปดูฮวงจุ้ยให้หลายๆท่านก็ทราบว่า แล้วก็ทั้งโทรศัพท์ที่มาถามทางเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์หลายๆท่านก็เดือดร้อน
ค่ะ
จากสถานการณ์น้ำท่วมเศรษฐกิจเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ คอร์สนี้ก็เลยค่าใช้จ่าย เพียงท่านละ 2,500 บาทเท่านั้นตลอด 21 ชั่วโมงเลย 2,500 บาทนี่ยังไม่รวมค่าปฏิทินสำหรับผู้ที่ยังไม่มีปฏิทินนะคะ ก็จะมีค่าปฏิทิน
ก็มีออกนอกสถานที่
ค่ะ ค่าปฏิทินอีก 900
อันนี้ไม่รวม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังไม่รวมจะมีหลังจากทั้งหมด 4 ครั้งเสาร์อาทิตย์ 4 เสาร์อาทิตย์ไปแล้วเนี่ยก็จะมีออกนอกสถานที่ครั้งหนึ่งที่จังหวัดอยุธยา ซึ่งอันนี้ก็จะแจ้งให้ทราบรายละเอียดอีกทีระหว่างที่เรียน
ค่ะ ค่ะ
2,500 บาทนี่อาจารย์คะตกครั้งหนึ่งตกวันละประมาณ 300 บาทเท่านั้นเองที่มาเรียน
คือจริงๆอีกเหตุผลหนึ่งนะคะก็คือว่ามีผู้ที่สั่งซื้อปฏิทินจากจอห์นนพเคราะห์ไปเป็นจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้เพียงแค่อาจารย์พยากรณ์เล็กๆแค่นั้นเองนะคะคือไม่สามารถที่จะเอาความรู้นั้นออกมาใช้ได้ทำให้หนังสือนั้นดูใหม่อยู่เสมอ
ค่ะ
นะคะก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าได้เรียนวิธีการอ่านปฏิทินนะแล้วก็ รู้วิถีชีวิตอาจจะรู้ล่วงหน้าไปตลอดปีมาอย่างที่อาจารย์รู้แล้วนำไปเปรียบเทียบกับดวงชะตาตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นง่ายๆนะคะคือสามารถที่จะดูได้ด้วยตนเอง เราคิดหลักสูตรมาก็อยากให้ได้ใช้ปฏิทินที่เป็นประโยชน์ด้วยดังนั้นคือคนที่มาเรียนจึงต้องเอาปฏิทินมาด้วยเป็นหนังสือเรียน นะคะคือตัวอันนี้สำคัญที่สุดเลยคือต้องเอาปฏิทินมาด้วย
ก็ตอนนี้ก็เริ่มโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้แล้วคะ
เดี๋ยว่ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่เรียนอยู่แล้วเนี่ย 30
ค่ะ มี 30 แล้วเหรอคะอาจารย์
ที่เรียกร้องนะคะ
อ๋อมันอาจจะมากกว่านั้นแล้วค่ะอาจารย์ เพราะว่าตอนนี้เมื่อสักครู่ก่อนขึ้นมาจัดรายการก็คุยกับคุณนก คุณนกบอกมีประมาณ 40
โอเคค่ะที่อาจารย์พูดคือ30ที่เรียกร้องมา
40 50 แต่ว่าเราก็ รับได้ประมาณ100คน
ค่ะ
อาจจะประมาณ100คนก็นั่งใกล้ชิดกันนิดนึงนะคะอาจจะได้
ค่ะแต่ว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะสัก 20-30 คนที่ยังจะพอรับได้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยแทบจะเป็นค่าใช้จ่ายตามจริงเลยของค่ามีเบรกให้ด้วยมีชากาแฟขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เพราะว่าอาจารย์ก็อยากจะช่วยเหลือคนที่มีทุกข์จริงๆช่วงนี้ก็เลยค่าเรียนเนี่ยตกหารออกมาแล้วตกกระจายนะคะอาจารย์วันละ 300
ค่ะ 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 <chuckles> ค่ะ
ครึ่งวันนะคะที่อาจารย์มาสอนให้เนี่ยแล้วก็ หลังจากนี้อาจจะไม่มีคอร์สที่เป็นราคานี้อีกแล้วเพราะว่าอาจารย์ก็ เหนื่อยพอสมควรนะคะอาจารย์กับการสอนแต่ละครั้ง
เหมือนออกคอนเสิร์ต
ค่ะ เหมือนออกคอนเสิร์ต
<laughs> ต้องยืนสอนค่ะ
นะคะยืนสอนตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงก็สรุปให้ฟังอีกทีคอร์สนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ 19 พฤษภาคมนะคะแล้วก็นับไปค่ะ 4 เสาร์อาทิตย์ ค่าใช้จ่าย 2,500 บาท 2,500 บาทนี่คือตลอดทั้งคอร์สก็คือจ่ายครั้งเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จ่ายลงทะเบียนเริ่มแรกแล้วก็มาเหมือนกวดวิชานะคะเซ็นชื่อสแตมป์บัตรไปอย่างนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ต่อครั้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ก็ถ้าใครยังไม่มีปฏิทินต้องสั่งล่วงหน้าค่ะ
ต้องสั่งปฏิทินล่วงหน้าเล่มละ900
ค่ะ
บาทนะคะ แล้วก็เราจะปิดรับการลงทะเบียนก็คงจะประมาณปลายเดือนเมษาแล้ว
มีนาก็ปิดแล้วค่ะเพราะว่าต้องสั่งปฏิทินค่ะใช่ค่ะ
มีนะเพราะคงไม่ถึง อ๋อค่ะ ก็คงก็ต้องรีบๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็
ปฏิทินหมดแล้วตอนนี้ต้องสั่งใหม่ค่ะ
เริ่ม ค่ะต้องสั่งใหม่นะคะก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 081-651-3034 ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมมีให้อีกนิดนึงคือ ใน ครั้งที่ 4 ในวันเสาร์ที่ 9 เราอาจารย์แอนพาไปสอนที่ ท้องฟ้าจำลองเลยไปดูดาวจริงเลย
ใช่ค่ะ หลังจากที่เรียนมาหมดแล้ว
ค่ะ
คือเดิมเมื่อก่อนนี้ที่เราเปิดหลักสูตรเนี่ยคือ
ค่ะ
ยังไม่ทันเรียนรีบพาไปดูท้องฟ้าจำลองก่อนใช่ไหมคะก็เลยยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรคราวนี้ให้เรียนจนหมดแล้วก็ไปท้องฟ้าจำลองแล้วถึงจะมาบอกวิธีการอ่านปฏิทินโหราศาสตร์หลังจากที่เรียนมาทั้งหมดทุกอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่10ก็จะเอาประสบการณ์การอ่านคือจะพาไปคือให้ได้รับประสบการณ์ด้วยการอ่านดวงชะตา กับปฏิทิน นะไปเรียนที่นครศรีอยุธยานะซึ่งจะยังไม่บอกหลักสูตรละเอียดนะคะต้องโทรมาถามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ สรุปแล้วเนี่ยแต่ว่าทุกคนที่ไปในทริปนี้ จะผูกใบดวงทุกท่านที่ร่วมเดินทางเท่านั้นจะผูกดวงให้นะคะ
อืม ค่ะ แล้วก็ได้ใช้ดวงตัวเองดูประกอบ
เพราะว่าถ้ามันเยอะไป ใช่ค่ะดูประกอบด้วยก็คือสอนสรุปแล้วพอเรียนจบแล้วเนี่ย
ด้วย ค่ะ
ก็สามารถที่จะอ่านปฏิทินในนั้นได้อ่านดาวจรได้และเอาดาวจรมาผนวกกับดวงตัวเอง
ค่ะ อืม คือการอ่านปฏิทินได้เนี่ยมีประโยชน์มากเพราะว่าสามารถที่จะเรียนรู้แต่ละวันทั้งปีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าวันนี้เราควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไรอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ คือมันดูได้หมดนะถึงขนาดว่าน้ำท่วมฝนตก จะตากผ้าอะไรสามารถดูได้อย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ ก็คือเหมือนอย่างที่อาจารย์พยากรณ์รายวันในเว็บไซต์ใน Facebook ต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะแต่นี่ต้องตั้งใจเรียนนะต้องบอกกันนะคะไม่ใช่ว่าอาจารย์การันตีว่าเรียนแล้วต้องได้คือหลักสูตรเนี่ยมันต้องได้อยู่แล้ว
ค่ะ ก็แล้วแต่คนนะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็คือทุกอย่างมีสอบที่1กับสอบที่โหลหรือสอบตกนะคะ
ค่ะ ก็เหมือน เวลาลวกสุกี้หม้อเดียวกันเนื้ออาจจะสุกไม่เท่ากันนะคะอาจารย์
นะคะก็ต้องบอกก่อนแต่ว่าสอนให้หมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สอนให้หมดแล้วก็อย่างน้อยไปก็จะรู้ว่าวันไหนใส่สีอะไรก็คงจะรู้แล้วค่ะ
ค่ะ หรือว่าคืออย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยเวลาอ่านพยากรณ์ของอาจารย์ในเว็บไซต์หรือว่าใน Facebook เนี่ยเวลาอาจารย์พูดถึงดาวนู้นอยู่ตรงนู้นดาวนู้นเราสามารถที่จะเอาพยากรณ์นั้นน่ะมาเปรียบเทียบกับดวงตัวเองได้แล้วเราก็จะได้รู้ว่าผลของดาวต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นที่อาจารย์ได้บอกมาให้ฟังเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับเราด้านไหนตรงไหนมากแค่ไหนบ้าง
ค่ะ
ค่ะก็
สำหรับทุกท่านที่สนใจเรื่องหุ้นนะคะ ดูได้ด้วยนะคะแต่ไม่ใช่ได้ดูว่าตัวไหนจะขึ้นจะตกนะคะก็คือตอนนี้อาจารย์พยากรณ์ในเรื่องของหุ้นด้วยนะคะในพยากรณ์รายวัน
ค่ะ
อันนี้ทุกท่านสามารถไปปรับประยุกต์คือการที่อ่านปฏิทินออกเนี่ยมันสามารถปรับประยุกต์ไปได้ทุกเรื่องยกเว้นอย่างเดียวค่ะหวย
อืม
<laughs> ทุกท่านปรับประยุกต์ได้หมดนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะงั้นก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันนะคะที่คุณนกค่ะเบอร์ 0816513034 รีบๆหน่อยนะคะเพราะว่า ทุกอย่างที่มาประกาศนี่รู้สึกจะเต็มพึบๆๆๆเต็มเร็วมาก
ใช่ในรีบประกาศค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วตอน
เพราะว่าบางทีเราไปทริปไหนกันทริปนั้นจะเต็มก่อนที่จะประกาศออกไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ทุกท่านก็รบกวนนิดนึงนะคะคือไม่ใช่ว่ามาประกาศนี้แล้วคือพูดให้แบบว่ายั่วยุให้มาเรียนอะไรเงี้ยต้องรีบๆแต่ต้องรีบจริงเพราะเราจะต้องสั่งหนังสือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกเลยว่าคอร์สนี้ครั้งต่อไปก็
นะคะ
ยังไม่รู้ว่าจะมีเมื่อไหร่นะคะคอร์สแบบนี้ราคาเท่านี้ตอนนี้รีดราคาที่เป็นค่ะ
ค่ะ เพราะว่า คือคอร์สอันเนี้ยจะสอนทุกปี
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการอ่านปฏิทินแต่ละปีถูกไหมคะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าในปีที่ผ่านมานี่เราชอกช้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือชอกช้ำกับเรื่องน้ำท่วมบ้างอะไรบ้างเนี่ยการที่จะจ่ายอะไรกันไปก็ต้องคิดก่อนให้รอบคอบเพื่อจะได้คุณค่าตอบแทนมา
ค่ะ ค่ะ
นะเราจ่ายเงินซ่อมบ้านเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นการที่คิดหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยเพื่อประโยชน์จริงๆเพื่อได้รู้ว่าการที่คุณมีปฏิทินหนึ่งเล่มแทนที่จะปล่อยมันว่างเฉยๆคุณสามารถที่จะมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นตั้งเยอะนะคะในปฏิทินทั้งเล่มรวมทั้งภาคผนวกด้านหลังด้วยว่าจะใช้ยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือประโยชน์ที่คุณเสียคุณค่าในการซื้อปฏิทินนั้นไปสำหรับคนที่ยังไม่มีก็มาฟังอย่างนี้แล้วอยากจะมีเนี่ยก็ให้สั่งนะคะ
ค่ะ
ทีนี้การที่จะสอนออกไปเนี่ยบางทีทุกคนเนี่ยอ่านแต่ปฏิทินได้บางคนนะลูกศิษย์บางคนหรือบางคนที่มีความรู้พื้นฐานด้านโหราศาสตร์พอจะดูได้ แต่ไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับดวงตัวเองเราก็จะสอนตรงนี้ด้วยให้ประสบการณ์เพราะว่าอย่างประสบการณ์เนี่ย เอาตัวบุคคลมันก็ไม่สมควรฉะนั้นประสบการณ์เนี่ยจึงเป็นเรื่องของกรุงศรีอยุธยา ก็คือกรุงศรีอยุธยาตอนที่ดวงเมืองศรีอยุธยาเป็นอย่างไร
ค่ะ
และเมื่อดาวจรมาอย่างเนี้ยกรุงศรีอยุธยาถึงแตก
เราก็สามารถที่จะนำเหตุการณ์ตอนนั้นมาเปรียบเทียบ
นะคะ เปรียบเทียบนะคะคือจากการเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเอาประสบการณ์ตัวนี้เป็นหนึ่งในประสบการณ์ทั้งหมดที่มาเรียนจึงต้องออกทริปไปดูเพราะว่าในการที่จะดูดวงต่างเนี่ยพื้นที่จริงๆมันก็เกี่ยวข้องด้วยสภาพแวดล้อมสถานการณ์ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรามันก็มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้เป็นประสบการณ์ของครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็สอนมาสืบๆกันมานะซึ่งอาจารย์ก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาถ่ายทอดด้วยดังนั้นหลักสูตรที่อ่านปฏิทินนะการเรียนดวงแล้วก็ด้วยการดูปฏิทินควบคู่กันไปเนี่ยเป็นหลักสูตรที่อาจารย์ต้องเขียนขึ้นใหม่คือให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยง่ายที่สุดรวบรัดที่สุดและเข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆแต่ว่าที่จะใช้ไปนึกว่าไปดูดวงคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คงต้องเรียนอีกแบบนึง
ค่ะ
นะคะหมายว่าถ้าเรียนประกอบอาชีพต้องเรียนแบบอันนี้คือเรียนเพื่อช่วยเหลือตนเอง
ค่ะ ค่ะ
อ่านรู้เรื่อง
ค่ะ
ฟังใครพยากรณ์รู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า
อืมแล้วก็อาจจะช่วยเหลือ
ค่ะ แล้วมันมาจากดวงอะไรนะคะประสบการณ์ช่วยทุกคนรอบตัวได้ค่ะ
รอบตัวได้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนี้คอร์สโหราศาสตร์ยังไม่ทันเปิดมีคนถามว่าจะเปิดคอร์สฮวงจุ้ยไหม
คือฮวงจุ้ยก็ต้องดูว่าคือประโยชน์นะคะคือส่วนใหญ่เวลาอาจารย์จะเปิดเนี่ยจะดูว่ามันคุ้มค่าไหมที่จะจ่ายเงินจำนวนนี้มาเพื่อจะเอาความรู้นี้ไปแล้วใช้ประโยชน์ไหม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่คิดว่าจะเปิดเรื่องฮวงจุ้ยคือจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการค้าธุรกิจการตลาด
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันเข้าไปเกี่ยวข้องในจิตศาสตร์นะจะนอกจากจะฮวงจุ้ยแล้วโงเ่เฮงคุณต้องใช้อะไรมั่ง
อืม ค่ะ
อะไรบ้างในการที่เราจะเปิดกิจการค้าหรือทำกิจการขายตรงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮวงจุ้ยจะเข้าไปมีบทบาทยังไง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเปิดหลักสูตรนี้หลังจากโหราศาสตร์ค่ะ
อืม ก่อนหน้านี้ค่ะอาจารย์ที่เรามีการอบรมหรือว่าบรรยายพิเศษเกี่ยวกับฮวงจุ้ย การอบรมหรือว่าบรรยายพิเศษกับการสอนนี่จะต่างกันยังไงคะอาจารย์
คือตอนที่อบรมนั้นเหมือนกับว่าเป็นส่วนเดียวอย่างเช่นเอาไปจัดห้องทำงานตัวเองแต่ความรู้ทั่วไปความรู้จริงๆในที่ควรจะเรียนรู้เนี่ยมันยังไม่ได้แค่สอนในการจัดคือบรรยายแต่การสอนเนี่ยมันลงลึกว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงมันเริ่มต้นยังไงเราควรทำความเข้าใจยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะคือเหมือนกับบอกว่าคุณสันติการเขียนอย่างนี้นะอ่านว่ากอไก่
อืม
แต่ว่าการทำไมถึงเป็นตัวอย่างนี้แล้วถ้ากอไก่ถึงฮอนกฮูกคุณต้องรู้หมด
ค่ะ
ถึงจะรู้ว่าเมื่อขึ้นต้นกอไก่แล้วมันจะไปตัวไหนต่อ
ค่ะ
แต่ที่แค่อบรมบรรยายคือกอไก่ตัวเดียว
อืม
เข้าใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ ย้ำเบอร์โทรศัพท์ให้ฟังอีกที 0816513034 ค่ะ แล้วก็ในเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีรายละเอียด www.sana-anong.com ค่ะ รวมถึง Facebook Fanpage อาจารย์แอนทีมนะคะ AJARNANNTEAM ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ